เข้าสู่ตอนที่ 10 ค่ะ ในเช้าวันรุ่งขึ้นแฮร์รี่ตื่นขึ้นมา และออกไปจากเต็นท์โดยที่ไม่ปลุกเพื่อนทั้งสองคน เขาเดินออกไปหาต้นไม้ที่ดูอายุมากที่สุด ทนฝนที่สุด และเขาก็เอาดวงตาวิเศษของแมดอายฝังที่ใต้ต้นไม้นั้น พร้อมกับใช้ไม้กายสิทธิ์สร้างรูปไม้กางเขนเล็กๆไว้บนต้นไม้ด้วย แฮร์รี่คิดว่าแมดอายคงอยากจะอยู่ที่นี่มากกว่าอยู่ที่ประตูห้องทำงานของอัมบริดจ์ หลังจากกลับมาที่เต็นท์แล้ว แฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่ก็คิดว่าพวกเขาไม่ควรอยู่ที่ใดที่หนึ่งนานมากเกินไป ส่วนรอนก็ออกความเห็นว่ามีที่เดียวที่เขาอยากไปก็คือที่ไหนก็ได้ที่มีของกิน พวกเขาก็เลยเริ่มทำการถอนมนต์และลบร่องรอยต่างๆก่อนที่จะหายตัวไปยังสถานที่อีกแห่งหนึ่ง พวกเขาหายตัวและมาตั้งแคมป์กันในป่าละเมาะ หลังจากเสกเวทมนต์ป้องกันเรียบร้อยแล้ว แฮร์รี่ก็สวมผ้าคลุมล่องหนเพื่อออกไปหาอาหาร แต่แฮร์รี่ก็ยังเดินไปได้ไม่ถึงไหน เขาก็เริ่มรู้สึกถึงความหนาวเย็น และแฮร์รี่ก็เห็นพวกผู้คุมวิญญาณอยู่ท่ามกลางมักเกิล แต่ว่าไม่มีใครเห็นพวกมัน ในตอนนั้นแฮร์รี่ไม่สามารถเสกคาถาผู้พิทักษ์ได้ เขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น และเขาก็รีบวิ่งกลับมา แฮร์รี่เล่าให้เพื่อนทั้งสองคนฟังถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เฮอร์ไมโอนี่งงและสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ทั้งๆที่เมื่อวานนี้แฮร์รี่ยังเสกคาถาผู้พิทักษ์ได้อยู่เลย ดูเหมือนว่ารอนจะเริ่มอารมณ์เสียเพราะว่าแฮร์รี่ไม่ได้กลับมาพร้อมกับของกิน เขาบ่นว่าเขาเสียเลือดจนเกือบหมดตัว แต่ได้กินเห็ดแค่2ชิ้น แฮร์รี่เองก็เริ่มโมโห และบอกให้รอนออกไปสู้กับผู้คุมวิญญาณเองเลย แล้วรอนก็เถียงกลับไปว่าถ้าเขาไม่มีผ้าพันแผลอยู่แบบนี้ เขาออกไปแน่ๆ ในตอนนั้นเฮอร์ไมโอนี่ก็นึกบางอย่างขึ้นมาได้ และเธอก็สั่งให้แฮร์รี่ส่งล็อกเก็ตมาให้เธอ พอแฮร์รี่ถอดมันออก เขาก็รู้สึกโล่งและเป็นอิสระทันที เฮอร์ไมโอนี่แนะนำว่าพวกเราต้องผลัดเวรกันใส่ล็อกเก็ตเพื่อที่มันจะได้ไม่อยู่ใกล้ใครนานเกินไป และแฮร์รี่ก็ไม่อยากจะทิ้งมันไว้เรี่ยราดเพราะกลัวว่ามันจะหาย หลังจากนั้นพวกเขาก็ตัดสินใจย้ายที่ตั้งแคมป์เพื่อหนีพวกผู้คุมวิญญาณไปที่เขตฟาร์มแห่งหนึ่ง เฮอร์ไมโอนี่สวมผ้าคลุมล่องหนและออกไปได้ไข่กับขนมปังมา เธอแอบเอาเงินใส่ไว้ในเล้าไก่ด้วยเพื่อถือว่านี่ไม่ใช่การขโมย หลังจากที่พวกเขาได้ทานอาหารกันจนอิ่มแล้ว ความร่าเริงและความหวังก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้พวกเขารู้แล้วว่าความหิวนำมาซึ่งการต่อล้องต่อเถียงและความอารมณ์เสีย แฮร์รี่ไม่รู้สึกว่าเรื่องอาหารการกินจะเป็นปัญหาสักเท่าไหร่ เพราะว่าครอบครัวเดอร์สลีย์มักจะปล่อยให้เขาอดตายมาหลายครั้งแล้ว ส่วนเฮอร์ไมโอนี่ก็ทนหิวได้ดีในวันที่พวกเขาหาอะไรกินไม่ได้ แต่ว่ารอนกลับตรงกันข้าม เขามีแม่คอยทำอาหารให้วันละ3มื้อ และที่ฮอกวอตส์ก็มีเอลฟ์ประจำบ้านคอยดูแลเรื่องอาหารการกิน รอนมักจะโมโหร้ายทุกครั้งที่เขาหิว และจะร้ายมากขึ้นไปอีก ถ้าถึงเวรเขาที่ต้องสวมฮอครักซ์ รอนไม่ออกความเห็นใดๆเรื่องแผนการต่อไปเลย เขาเอาแต่ถามว่าแฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่จะทำยังไงต่อไป ซึ่งทั้งสองคนก็นั่งคิดกันนานเลยว่าจะไปตามหาฮอครักซ์ต่อที่ไหน และจะทำลายมันยังไง แต่พวกเขาก็คิดไม่ออก เพราะว่าพวกเขาไม่มีข้อมูลอะไรใหม่ๆ ดัมเบิลดอร์เคยบอกว่าโวลเดอมอร์น่าจะซ่อนฮอครักซ์ไว้ตามสถานที่ที่มีความสำคัญกับเขา แฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่ก็เลยช่วยกัน list สถานที่ต่างๆ ตั้งแต่โรงเลี้ยงเด็กกำพร้า ฮอกวอตส์ ร้านบอเจนและเบิร์ก และที่แอลเบเนีย เฮอร์ไมโอนี่ออกความเห็นว่าที่แอลเบเนียไม่น่าจะมีฮอครักซ์ เพราะดัมเบิลดอร์เคยบอกไว้ว่าโวลเดอมอร์ทำฮอครักซ์เสร็จไปแล้ว 5 อัน ก่อนที่จะไปซ่อนตัวอยู่ที่แอลเบเนีย และฮอครักซ์อันที่ 6 ก็คืองู และแฮร์รี่ก็คิดว่าที่ร้านบอเจนและเบิร์กต้องไม่มีเช่นกัน เพราะเจ้าของร้านเชี่ยวชาญเรื่องวัตถุสารมืด พวกเขาต้องรู้ว่าถ้ามีชิ้นใดชิ้นหนึ่งเป็นฮอครักซ์ แฮร์รี่คิดว่าโวลเดอมอร์อาจจะซ่อนมันไว้ที่ฮอกวอตส์ แต่เฮอร์ไมโอนี่กลับเห็นต่าง เพราะไม่เช่นนั้นดัมเบิลดอร์ต้องหามันเจอแล้วสิ แฮร์รี่ให้เหตุผลว่าที่ฮอกวอตส์เป็นบ้านของโวลเดอมอร์ ที่ที่เขาได้เป็นคนพิเศษ หลังเรียนจบไปแล้วโวลเดอมอร์ก็กลับมาขอทำงานเป็นอาจารย์สอนในฮอกวอตส์ แต่ดัมเบิลดอร์กลับคิดว่าเขาอาจจะกลับมาเพื่อหาอะไรบางอย่าง อาจจะหาสมบัติของผู้ก่อตั้งฮอกวอตส์คนใดคนหนึ่งเพื่อเอาไปทำฮอครักซ์เพิ่มเติม แต่เฮอร์ไมโอนี่ก็คิดว่าโวลเดอมอร์ไม่ได้งาน ดังนั้นเขาคงไม่ได้ซ่อนอะไรไว้ที่โรงเรียนหรอก ในที่สุดทั้ง3คนก็ตัดสินใจไปที่โรงเลี้ยงเด็กกำพร้า แต่พวกเขาพบว่ามันถูกทุบทิ้งและสร้างเป็นอาคารสำนักงานไปแล้ว แฮร์รี่รู้มาตั้งแต่ต้นแล้วว่าโวลเดอมอร์ไม่ซ่อนฮอครักซ์ไว้ที่นี่หรอก เพราะว่าโวลเดอมอร์ต้องซ่อนมันไว้ที่ไหนสักแห่งที่ดูยิ่งใหญ่และลึกลับ หลังจากนั้นพวกเขาทั้ง3คนก็ย้ายสถานที่ตั้งแคมป์ไปเรื่อยๆเพื่อความปลอดภัย แฮร์รี่รู้สึกเจ็บแผลเป็นตลอดเวลา โดยเฉพาะเวลาที่ถึงเวรที่เขาต้องสวมฮอครักซ์ รอนมักจะถามแฮร์รี่ตลอดเวลาที่เห็นอาการของแฮร์รี่ว่าแฮร์รี่เห็นอะไร แต่แฮร์รี่ก็มักจะเห็นหน้าของหัวขโมยคนเดิม เมื่อเวลาผ่านไปนานหลายสัปดาห์ แฮร์รี่เริ่มสังเกตเห็นว่าเพื่อนๆทั้งสองคนเริ่มพูดคุยลับหลังเขา และจะหยุดคุยทันทีเมื่อแฮร์รี่เดินเข้ามาใกล้ แฮร์รี่สงสัยว่าเพื่อนๆทั้งสองคนอาจจะคิดว่าแฮร์รี่มีแผนการสำหรับการเดินทาง ก็เลยขอออกเดินทางมาด้วย แต่ตอนนี้พวกเขาคงค้นพบความจริงแล้วว่าแฮร์รี่ไม่มีแผนอะไรเลย การเดินทางมันเริ่มไร้สาระและไร้จุดหมาย รอนก็เริ่มแสดงอาการอารมณ์เสีย และแฮร์รี่ก็กลัวว่าเฮอร์ไมโอนี่จะผิดหวังในตัวเขา แฮร์รี่พยายามคิดถึงสถานที่ที่เป็นไปได้ในการซ่อนฮอครักซ์ และนั่นก็คือที่ฮอกวอตส์ แต่เพื่อนๆทั้งสองคนก็ยืนยันว่ามันเป็นไปไม่ได้ แฮร์รี่ก็เลยต้องล้มเลิกความคิดนี้ พอเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง ทั้งสามยังคงโดดเดี่ยวและไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีอยู่คืนนึงค่ะ ในขณะที่รอนกำลังเขี่ยปลาไหม้เกรียมในจาน เขาก็พูดขึ้นมาว่า แม่ของเขาเสกอาหารอร่อยๆจากอากาศได้ด้วย แฮร์รี่มองไปที่คอของรอน และเห็นล็อกเก็ตห้อยอยู่ แฮร์รี่ก็เลยไม่เถียงกลับ เพราะรู้ว่าถ้ารอนถอนล็อกเก็ตออก เดี๋ยวอาการของเขาก็จะดีขึ้นเอง แต่เฮอร์ไมโอนี่ก็แย้งกลับว่าไม่มีใครเสกอาหารจากอากาศได้หรอก มันเป็นกฎข้อแรกในการแปลงร่างเบื้องต้น นอกจากว่าเรารู้ว่าอาหารอยู่ที่ไหน เราเปลี่ยนรูปมันได้หรือเพิ่มจำนวนมันได้ รอนก็เลยสวนกลับไปว่าไม่ต้องเพิ่มจำนวนของที่เฮอร์ไมโอนี่ทำขึ้นมาหรอก มันน่าขยะแขยงที่สุด เฮอร์ไมโอนี่ก็เถียงกลับไปว่าแฮร์รี่เป็นคนจับปลามา และเธอก็ปรุงมันให้ดีที่สุดแล้ว และเธอก็เป็นคนทำอาหารทุกครั้งเลย นั่นเป็นเพราะว่าเธอเป็นผู้หญิงสินะ และรอนก็ตอบกลับไปว่าไม่ใช่ แต่เป็นเพราะเฮอร์ไมโอนี่เก่งเรื่องเวทมนต์ที่สุดต่างหาก ทั้งสองคนยังคงเถียงกันต่อไปจนแฮร์รี่สั่งให้หยุด เพราะเขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ในตอนนั้นมีเสียงคนหลายคนกำลังเดินเข้ามา ทั้งสามคนก็เลยดึงไม้กายสิทธิ์ออกมา หากกลุ่มคนเหล่านั้นเป็นพวกผู้เสพความตายจริงๆ เวทมนต์ป้องกันที่พวกเขาเสกไว้รอบๆ จะได้พิสูจน์เป็นครั้งแรกว่ามันใช้ได้ผลหรือไม่ กลุ่มคนเหล่านั้นเดินมาที่ริมตลิ่ง เฮอร์ไมโอนี่ก็เลยหยิบหูยาวยืดออกมา3อัน และส่งให้แฮร์รี่กับรอน หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงกลุ่มคนผู้ชายพูดคุยกัน ชายคนแรกพูดขึ้นมาว่า ที่นี่น่าจะมีปลาแซลมอนนะ Accio Salmon และตามมาด้วยเสียงพูดของชายอีกสองคนที่พูดเป็นภาษาแปลกๆ หลังจากนั้นไม่นานทั้งสามคนก็เริ่มได้กลิ่นปลาแซลมอนย่าง และชายคนแรกก็ส่งปลาแซลมอนให้กับเพื่อนร่วมทางและพูดว่า เอาไปสิ กริปฮุก กอนุก และนั่นก็ทำให้เฮอร์ไมโอนี่รู้ทันทีว่าในกลุ่มนั้นมีพวกกอบลินอยู่ด้วย พวกเขาทั้งสามคนฟังบทสนทนาของกลุ่มคนเหล่านั้น และพบว่าหลายคนในกลุ่มเป็นคนที่พวกเขารู้จัก ทั้งเท็ดทองส์พ่อของนิมฟาดอราทองส์ ดีนโทมัส เพื่อนๆของทั้งสามคนที่ฮอกวอตส์ หลังจากฟังบทสนทนาพวกเขาก็จับใจความได้ว่าเท็ดทองส์หนีพวกผู้เสพความตายมา แต่ว่าภรรยาของเขาไม่ได้ตามมาด้วย เพราะว่าเธอเป็นเลือดบริสุทธิ์ และเธอก็ปลอดภัยดี และเขาก็ดันมาเจอกับดีนโทมัสที่หนีมาเช่นกัน เพราะว่าพ่อของดีนที่เป็นพ่อมด ทิ้งแม่มักเกิลของเขาไป เขาจึงไม่มีหลักฐานว่าเขาเป็นเลือดผสม ผู้ร่วมเดินทางอีกคนหนึ่งมีชื่อว่าเดิร์กเครสเวล ซึ่งแฮร์รี่เคยได้ยินชื่อนี้จากนายวีสลีย์ตอนที่ปลอมตัวเข้าไปในกระทรวงเวทมนต์ ซึ่งในตอนนี้เดิร์กหนีมาระหว่างเดินทางไปที่อาสคาบัน ส่วนกริปฮุกและกอนุกซึ่งเป็นกอบลิน ก็หนีมาเพราะตอนนี้ธนาคารกริงกอตส์ไม่ได้ควบคุมโดยกอบลินอีกต่อไป พวกเขารับไม่ได้ที่มีเจ้านายเป็นพ่อมด และก่อนที่พวกเขาจะหนีมา พวกเขาก็อยากจะแก้แค้นอะไรเล็กๆน้อยๆ คือพวกกอบลินได้ยินมาจากบิลวีสลีย์ที่ทำงานที่กริงกอตส์พูดเรื่องเด็กๆที่พยายามจะขโมยดาบของกอดริกกริฟฟินดอร์ ซึ่งน้องสาวของบิลก็คือจินนี่วีสลีย์ได้ทุบกล่องกระจกและหิ้วดาบเดินลงบันไดมา แต่ว่าสเนปก็จับพวกเขาได้ซะก่อน หลังจากนั้นคนที่คุณก็รู้ว่าใครก็สั่งให้สเนปเอาดาบนั้นไปเก็บไว้ที่กริงกอตส์แต่กอบลินก็รู้ว่าดาบอันนั้นเป็นของปลอม เพราะว่าดาบของจริงทำจากฝีมือของกอบลิน พวกเขาดูออก แต่ไม่ว่าดาบของจริงจะอยู่ที่ไหน มันไม่ได้อยู่ที่กริงกอตส์แน่นอน และพวกเขาก็พูดถึงแฮร์รี่ด้วย ซึ่งดีนบอกว่าเขาเป็นเพื่อนกับแฮร์รี่ที่ฮอกวอตส์ เขาเชื่อว่าแฮร์รี่เป็นคนที่ถูกเลือก แต่ว่าเดิร์กกลับไม่คิดแบบนั้น เขาสับสนกับข่าวที่ได้ยิน และตอนนี้แฮร์รี่อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ถ้าแฮร์รี่คือตัวจริงก็ควรจะออกมาต่อสู้สิ มาร่วมปลุกระดมต่อต้านแทนที่จะหลบซ่อนตัว หนังสือพิมพ์ Daily Prophet ก็มีหลักฐานมัดตัวแฮร์รี่ และเท็ดก็บอกกับเดิร์กว่า สมควรแล้วที่เชื่อแบบนั้น เพราะคุณยังอ่านหนังสือพิมพ์สกปรกนั้นอยู่ไง ถ้าอยากรู้ความจริงต้องอ่าน The Quibbler ในนั้นเขียนทุกอย่างที่ Daily Prophet ปกปิด และในหน้าแรกของทุกฉบับจะมีเขียนไว้ว่า ใครก็ตามที่ต่อต้านคนที่คุณก็รู้ว่าใคร สิ่งสำคัญที่สุดที่คุณควรทำคือการช่วยเหลือแฮร์รี่พอตเตอร์ และเท็ดก็บอกต่อว่าสิ่งที่แฮร์รี่ทำอยู่ มันก็เหมือนกับเราตอนนี้ ก็คือต้องการเป็นอิสระ และเดอร์ก็พูดด้วยเสียงกังวลใจว่าแฮร์รี่ถูกคนทั้งกระทรวงตามจับ ใครจะรู้ป่านนี้เขาอาจจะตายไปแล้วก็ได้ หลังจากเกิดเสียงเงียบขึ้นพักใหญ่ พวกเขาก็ดับไฟและเดินจากไป เฮอร์ไมโอนี่วิ่งไปหยิบกรอบรูปของฟินิแอสไนเจลัสออกมาจากกระเป๋า ตอนนี้กรอบรูปยังคงว่างเปล่า เฮอร์ไมโอนี่ก็เลยลองเรียกชื่อแต่ก็ไม่ได้ผล จนในที่สุดเธอก็ลองพูดว่า ศาสตราจารย์แบล็กคะ ได้โปรดพูดกับเราหน่อยได้ไหม คราวนี้ดันได้ผลค่ะ ฟินิแอสเดินเข้ามาในกรอบรูปและพูดว่าคำว่าได้โปรดช่วยได้เสมอ และเฮอร์ไมโอนี่ก็เสกคาถาผูกผ้าปิดตาฟินิแอสทันที เพื่อที่เขาจะได้ไม่เห็นว่าทั้งสามคนอยู่ที่ไหนและทำอะไร เฮอร์ไมโอนี่บอกขอโทษ ในขณะที่ฟินิแอสก็เริ่มต้นโวยวาย แฮร์รี่ถามเรื่องดาบของกอดริกกริฟฟินดอร์ และฟินิแอสก็จำเสียงของแฮร์รี่ได้ ฟินิแอสบอกว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นกับเพื่อนๆของเธอบ้าระห่ำมากที่ขโมยของจากห้องของอาจารย์ใหญ่ สมควรถูกลงโทษแล้ว ทั้งเนวิลปัญญาอ่อนและลูน่าไม่เต็มบาทด้วย ฟินิแอสถามต่อว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน แล้วทำไมกรอบรูปของเขาถึงย้ายออกมานอกบ้านเลขที่ 12 กริมโมเพลส แต่ไม่มีใครสนใจคำถามของเขาเลยค่ะ แฮร์รี่ยังคงยิงคำถามกลับไปว่าจินนี่ เนวิล และลูน่าถูกทำโทษยังไง ซึ่งฟินิแอสบอกว่าถูกส่งเข้าไปในป่าต้องห้ามกับแฮกริด นั่นทำให้แฮร์รี่โล่งใจมาก เพราะทั้งสามคนนั้นคงจะสนุกมากกว่า ยิ่งถ้าได้อยู่กับแฮกริดด้วย เฮอร์ไมโอนี่ถามฟินิแอสต่อว่าเห็นใครคนอื่นเอาดาบออกไปไหม เช่นเอาไปทำความสะอาด แต่ฟินิแอสกลับว่าเฮอร์ไมโอนี่ว่านางเด็กโง่ ดาบที่ทำด้วยฝีมือกอบลินไม่ต้องทำความสะอาดหรอก มันขับไล่ความสกปรก และดูดกลืนเฉพาะสิ่งที่ทำให้มันแข็งแกร่งเท่านั้น จู่ๆแฮร์รี่ก็มีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมา เขาเลยขอให้ฟินิแอสช่วยพาดัมเบิลดอร์มาหาพวกเขาได้ไหม แต่ฟินิแอสก็ว่าแฮร์รี่กลับไปว่าเขาคิดว่าเฉพาะลูกมักเกิลเท่านั้นที่ปัญญานิ่ม รูปภาพเดินทางไปมาหาสู่กันได้ถ้าอยู่ที่ฮอกวอตส์ หรือหากมีรูปเหมือนแขวนไว้ที่สถานที่อื่น แต่ดัมเบิลดอร์ออกมากับเขาไม่ได้หรอก และพวกเธอก็เอาผ้าปิดตาเขาแบบนี้ เขาคิดว่าเขาจะไม่กลับมาที่ภาพวาดนี้อีกแล้วเหมือนกัน ในตอนนั้นเฮอร์ไมโอนี่ก็รีบถามต่อทันทีว่าหนสุดท้ายที่ดาบออกมาจากกล่องก่อนที่จินนี่จะขโมยไปคือเมื่อไหร่ และฟินิแอสก็ตอบว่าตอนที่ดัมเบิลดอร์ใช้มันทำลายแหวนวงหนึ่ง แฮร์รี่ก็เลยถามต่อว่าฟินิแอสได้เล่าเรื่องนี้ให้สเนปฟังหรือเปล่า และฟินิแอสก็บอกว่าสเนปยุ่งมาก ไม่มีเวลามารับรู้เรื่องประหลาดประหลาดของดัมเบิลดอร์หรอก สวัสดี และฟินิแอสก็เดินหายออกจากภาพวาดไป ตอนนี้พวกเขารู้แล้วค่ะว่าดาบสามารถทำลายฮอร์ครักซ์ได้ มันต้องดูดกลืนพิษของบาซิลิสไว้แน่ๆ แล้วที่ดัมเบิลดอร์ให้ดาบกับแฮร์รี่ไม่ได้ เพราะดัมเบิลดอร์ต้องการใช้มันทำลายล็อกเก็ต ดัมเบิลดอร์รู้ว่ากระทรวงจะมอบดาบให้แฮร์รี่ไม่ได้ ก็เลยทำของปลอมใส่เอาไว้ แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือของจริงอยู่ที่ไหน แฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่คิดกันหนักมาก และจู่ๆแฮร์รี่ก็หันไปเห็นรอนที่นั่งนิ่ง รอนดูท่าทางมีปัญหามาก แฮร์รี่ก็เลยบังคับให้รอนพูดออกมา และรอนก็จัดออกมาชุดใหญ่เลย ว่าเขาไม่ได้ดีใจหรอกนะ ที่มีของชิ้นใหม่ให้ตามหา มันไม่สนุกหรอกที่จะต้องอยู่ที่นี่ แขนข้างหนึ่งก็เป็นแผล อาหารก็ไม่มีจะกิน และแฮร์รี่ก็พูดกลับไปว่า เขาคิดว่ารอนรู้แล้วซะอีกว่าต้องเจออะไรบ้าง คิดว่าเราจะได้นอนโรงแรม5ดาวหรอ คิดว่าเราจะออกตามหาฮอครักซ์กันได้ง่ายๆ พอถึงวันคริสต์มาสก็ได้กลับบ้านไปหาแม่งั้นหรอ แล้วรอนก็เถียงกลับมาว่าเขาคิดว่าแฮร์รี่รู้ว่าต้องทำอะไร เขาคิดว่าดัมเบิลดอร์ต้องบอกแผนให้แฮร์รี่รู้แล้ว เฮอร์ไมโอนี่ก็พยายามห้ามรอน แฮร์รี่ได้แต่บอกว่าเขาเสียใจที่ทำให้รอนผิดหวัง และทุกอย่างที่ดัมเบิลดอร์บอกเขา เขาก็บอกรอนและเฮอร์ไมโอนี่ทั้งหมด และตอนนี้เราก็เจอฮอครักซ์อันนึงแล้ว เฮอร์ไมโอนี่สั่งให้รอนถอดล็อกเก็ตออกมา เธอบอกว่ารอนจะไม่เป็นแบบนี้ถ้าไม่ได้ใส่ล็อกเก็ตไว้ แต่แฮร์รี่ก็สวนกลับไปว่าต่อให้รอนไม่ใส่ล็อกเก็ต เขาก็ต้องพูดแบบนี้แน่ๆ เขาสังเกตมาตลอดว่าเพื่อนทั้งสองคนชอบพูดคุยลับหลังเขา คิดว่าเขาไม่รู้หรือไง และรอนก็บอกว่าเฮอร์ไมโอนี่ก็คิดเหมือนกันกับเขานั่นแหละ เฮอร์ไมโอนี่เคยบอกว่าผิดหวังในตัวแฮร์รี่ เฮอร์ไมโอนี่รีบปฏิเสธและเธอก็เริ่มต้นร้องไห้ แฮร์รี่เลยบอกให้รอนกลับบ้านไป ซึ่งรอนก็ตะโกนกลับมาว่าเขาไปแน่ๆ น้องสาวของเขาเข้าไปในป่าต้องห้าม คงเป็นเรื่องเล็กๆสำหรับแฮร์รี่สินะ คงไม่สนใจหรอกว่าจะเกิดขึ้นอะไรกับเธอในป่า ไหนจะครอบครัวของเขาอีก แฮร์รี่ก็ตะโกนเถียงกลับไปว่าพ่อแม่ของเขาตายไปแล้วนะ แล้วรอนก็ตะโกนกลับไปว่าพ่อแม่ของเขาก็อาจจะตามไปเหมือนกัน แล้วรอนก็เขวี้ยงล็อกเก็ตไปที่เก้าอี้ และถามเฮอร์ไมโอนี่ว่าจะอยู่ต่อหรือเปล่า และเฮอร์ไมโอนี่ก็บอกว่าเธอจะอยู่ แต่เธอก็พยายามยื้อรอนไว้ แต่ว่ารอนก็เดินกระทืบเท้าออกจากเต็นท์ไป เฮอร์ไมโอนี่พยายามตามออกไป แต่ว่ารอนก็หายตัวไปแล้ว